ข่าวเด็ด เจ็ดแปดเก้า อนุมัติเพิ่มกุหลาบดำป้องกันแชมป์เมืองไทยปาชุนเกียรติเพชรจัดศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกิกไก่เพื่อคืนความสุขให้แฟนมวย มีการชิงแชมป์ถึง สี่ เส้นไฮไลท์สำคัญอนุมัติเพิ่มอีกคู่ กุหลาบดำสจเปียกอุทัยยอดมวยคนล่าสุดป้องกันแชมป์ไลท์เวทประเทศไทยกับเมืองไทยพีเคแสนชัยหนนี้มาแน่มีเข็มขัดแชมป์เป็นเดิมพันแฟนมวยอย่าพลาดชม แป๊ะมินบุรีพร้อมดูแลสุรินทร์เต็มที่หลังจากที่สุรินทร์แป๊ะมินบุรีโชคร้ายขาหักพักหกเดือนจากการแพ้น็อกสัญชัยสจเล้งเมืองนนท์ในรายการมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาล่าสุดทางด้านแป๊ะมินบุรีลูกพี่ออกมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กว่าจะดูแลลูกน้องอย่างเต็มที่ถึงผมจะไม่ใช่คนมีเงินมีทองเป็นคนหาเช้ากินค่ำแต่ผมก็จะดูแลเขาให้ดีที่สุดเขาชกมวยไม่ได้ผมจะดูแลเขาจนกว่าเขาจะมีอาชีพที่ดีผมสัญญาเสกสรรดวลก้าวหน้าออกตู้ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้นักชกพ่อลูกอ่อนเสกสรรอขวัญเมืองได้รายการแล้วล่าสุดทีมงานกลุ่มพลังใหม่ขึ้นป้ายชกในศึกสอสมหมายนัดใหญ่ถ่ายทอดสดทางช่อง สาม เอส ดี วันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ที่เวทีราชดำเนินดวลกับก้าวหน้าพีเคแสนชัยมวยไทยยิมพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปอนด์แฟนคลับบางสันและเจ้าเบียร์พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารต่างๆง่ายๆเพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อนเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน